ถ่ายแล้ว
อันนี้มา
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นน้ำตกเขาชะเมานะครับ
เนวิเกตัมครับเนวิเกตัม
เนวิเกตัมนะครับนะ
เนวิเกตัมครับ
วันนี้ผมจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้เองครับ
เรามีเด็กเกาหลีมาด้วยนะครับวันนี้
ชื่อป้าครับผม
ปาร์คอีซุงปาร์คยังฮีครับ
ส่วนผม นายอาครับ และพ้องเพื่อน
ดิว
ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาชะเมาครับ พวกเราจะอนุรักษ์มีเขตนี้ไว้ครับ
ผม ทาง
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปสู่วังหนึ่ง
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ใช่ไหมไป
เหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยแล้ว นี่เราเดินมาประมาณ200เมตรได้มั้งเนี่ย
200 เมตรเฮียอะไรมันไกลขนาดนี้
จุดมุ่งหมายเราคือ 2 กิโลครึ่ง
อันนี้มันไม่ต่ำกว่า209แล้ว
ต้องไหนอีกที <laughs> เดี๋ยวตัดก่อนหนึ่งรอบต่อ
ซึ่งตอนนี้ครับ ระหว่างลูกเรือเรากำลังจะเดินทางไปสู่วังหนึ่งครับ เราจะไปดูวังหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเราจะไปต่อที่ วังมรกต
เขามา
นี่ ไปที่ไหนอะ
ไปวังมรกตครับ